สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยเช่นเคยสำหรับการสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายที่เหลือนะคะ บริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาลไทยอีสานนั่นเอง เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปีการผลิต 66ทับเอ้ย65/66 ขออภัยด้วยนะคะ สรุปนะคะราคาอ้อยขั้นต้น 1,080 บาทนะคะต่อ 10 CCS ก็คือจะเป็นเงิน 64 บาท 80 สตางค์ ราคาอ้อยขั้นสุดท้าย 1,199 บาท 19 สตางค์ รวมที่เพิ่มจากอ้อยขั้นสุดท้ายนะคะ 119 บาท 19 สตางค์นั่นเองสำหรับค่าอ้อยขั้นสุดท้ายเฉลี่ยนะคะที่ CCS ของโรงงานอยู่ที่ 145 บาท 7 สตางค์นั่นเองค่ะสำหรับรวมสำรองจ่ายของบริษัทนี้นะคะ จ่ายอ้อยขั้นสุดท้ายไปแล้ว 90 บาทต่อตัน คือรอบที่ 1 จ่ายไป 60 บาทต่อตันวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา รอบที่ 2 จ่าย 30 บาทต่อตันวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ จ่ายส่วนที่เหลือรวมค่า CCS ทั้งหมดนะคะ คงเหลืออยู่ที่ 29 บาท 19 สตางค์ต่อตันค่ะ หรือที่ค่าเฉลี่ย CCS นะคะ ของโรงงาน 55 บาท 7 สตางค์นั่นเอง ซึ่งจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ในวันที่ 12 ก็คือวันนี้นั่นเองค่ะสำหรับบริษัทนี้นะคะ